รู้สึกรู้สึกว่าแมตช์แมตช์ล้างตานี่เขาจะจัดอีกชุดหนึ่งลงมานะครับ
ดึงดึงหลอก ไหลให้ โอ้ดูดูดูกองเชียร์ฝั่งตรงข้ามครับยังไงครับ
โอ้โห นี่ครับกองเชียร์กองปราบครับ
พี่เก๋ครับขออนุญาตครับพี่เฮ้ยลงมาสิบนาที
มามา
โอ้โหมีสิ่งของห้าพัน
เอาละครับแมตช์ล้างตาครับ ประตูครับจะคุยนานครับประตูครับ
มาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ นี่ครับเดินทางมาไกลด้วยครับ
หลานมาจากนครสวรรค์มาเชียร์น้าชายถึงสนามกองปราบเลย อายุสามสิบสี่สิบ นี่ห้าสิบปลาย นี่ห้าสิบ นี่ห้าสิบปลายปลาย
โค้ชครับ
นะ
เราจะแก้เกมยังไงดีครับโค้ช
น้ำทีเคเลยไง
โค้ชครับ
ในวัดพืชนิมิตอ่ะ
โหนู่นเลยเหรอ
เออ
เราจะแก้เกมยังไงดีครับโค้ช
ชุดเชิ้ตมีไหม
ก็เดี๋ยวเล่นไปสักสี่นาทีแล้วก็เรียก
อ๋อ
ก็แบ่งกันไป
ทำไงครับโค้ช
เอาเอาแม็กออกแล้วก็ให้คุณออยธนพัฒน์ลงไป
ครับผม
แล้วก็ ให้โกขึ้นไปโซโล่เดียวไปเลยนะ
อ๋อ
เล่นกับพี่เก๋ ทำชิ่งหนึ่งสองให้โกซัด
อ่าครับ
จบไหม
ครับผมโอเคครับโค้ชตามนั้นครับ
โอเคเป็น ตามนี้นะ มาแล้ว สูงไปเลย
โอ้โหล็อกอย่างเทพครับลูกนี้
โอ้ลูกนี้ล็อกโคตรสวยพี่เก๋
เปิดเลยติดเซฟ
แม่งยิงลูกนั้นติดประตูเฉยเลยอ่ะยิงข้างเขาด้วย ยิงกลางนะยิงกลาง
เฮ้ยลูกนั้นมันรับมันข้ามเส้นไปแล้วพี่แต่ว่าเซนเซอร์ไม่ดัง
ไม่อยากยิงเต็มไงพี่มันใกล้
ไม่เราก็เราก็กลัวแม่งเกิดถ้าแรงแล้วแม่งเข้าหน้าเราแม่ง
ใช่พี่ผมก็เลยแปรกระแทกเอาประตูโดนประตูอีก
เราก็
โอ้โหพี่เก๋ล็อกลูกนี้สุดยอดครับผม บนกลางเยี่ยม สวยพี่เล็กไป โอ้โหพี่ผู้ทำไงพี่เล็กจบเรียบร้อยโอ้ย แหมน่าได้ว่ะลูกนี้น่าได้ ปิดสนาม <laughs> ปิดสนามครับปิดสนามครับ เออเอาละครับจบแมตช์ครับหลังจากที่
ผู้ชิงเวลาไม่พอ